แผนงานในวันนี้นะครับ จะมีการเปลี่ยนปะเก็น manhole ทางด้านข้าง เขาดีไซน์มาไว้ตรงบริเวณหลังตู้ เนี่ยมันก็เลยทำงานยากหน่อย อันนี้ก็เอาผ้าคลุมไว้นะครับ เพื่อป้องกัน เศษผง ที่จะลงไปทางด้านในนะครับ มันจะมีอยู่2แผ่นด้วยกัน หลังตู้ control เนี่ยตู้บอร์ด มันจะมีแผ่นไม้แบกไลท์กั้นไว้อยู่นะครับ ปะเก็นเดิมเนี่ยมันเป็นปะเก็นไม้ก๊อกแบบนี้ นี่ สภาพมันเสื่อม แล้วก็หมดอายุแล้ว ก็คือมันแห้งแข็งแข็งกรอบแล้ว แล้วก็ตอนนี้เสียงที่ได้ยินอยู่เนี่ยก็เป็นเสียงของเครื่อง air dry นะครับเอา air dry ต่อเข้า ภายในหม้อแปลงนะเพื่อให้ลม ดันเข้าไปในหม้อแปลง ไม่ให้อากาศข้างนอกน่ะ มันเข้าไปใน หม้อแปลง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดความชื้นนะครับ เราใช้อากาศแห้งดันเข้าไป เพื่อให้ลมนะออกมา เพราะฉะนั้นทุกคลิปก็จะได้ยินเสียงเครื่องที่มันแต๊ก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 เนี่ยก็คือเป็นเครื่อง air dry ที่เป่าลมเข้าไปข้างใน ใช้เป็นปะเก็นยาง NBR ก็เป็นปะเก็นเฉพาะที่ทนความร้อนแล้วก็ทนการกัดกร่อนของน้ำมันนะครับ ทำทรงทำสีเรียบร้อย คือมันจะต้องเอาออกมา clean ทำความสะอาดก่อนนะ เพราะว่ามันจะมีเศษ ปะเก็นเก่าแล้วก็เศษกาวเนี่ยอย่างเงี้ยนะที่มันติดอยู่นะฮะ แล้วก็บางจุดที่มันเป็นรอยเชื่อมที่มันเป็นสะเก็ด อย่างเมื่อกี้ก็เจอแผ่นนู้นนะครับ เป็นสะเก็ดเชื่อมแบบนี้เนี่ย นี่จุดอย่างนี้นี่ เนี่ยครับเนี่ยครับ เวลาเราแปะปะเก็นไปมันจะไม่เรียบ มันทำให้รั่วตามขอบตรงนี้ได้ งั้นเดี๋ยวต้องเอา grinder มาเจียตุ่มๆนี่ออก พวกเศษสะเก็ดเนี่ย เพราะว่ามัน เกิดความเสี่ยงแน่นอน เนี่ยพอเราใส่ปะเก็น NBR เข้าไปใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็อยู่ยาวๆเลย ไม่ต่ำกว่า10 ปี ไม่มีทางรั่วแน่นอนครับ ตอนนี้ก็เอาฝาขึ้นเลยนะครับ